สวัสดีครับผม นี่ก็จะมาย้ายลูกปลานะครับ ไม่ใช่ลูกปลาสิ ย้ายปลานะครับ จากตรงนี้นะครับ ไปที่ใหม่เนาะนะครับ มาดูว่าเราจะได้กี่ตัวกัน